สวัสดีครับครับมื้อนี้พบกันอีกแล้วครับกับช่องเกษตรชาวบ้านจากประสบการณ์จริงครับมื้อนี้ ผมให้มาเบิ่งแปลงฝักของผมสี่ไร่สองงานครับ แปลงฝักเงินแสนของผม หลังจากคลิปที่แล้วครับ ที่ผมลงให้ได้อ่าได้เบิ่ง ถึงการชะลอการให้น้ำหรือว่าการงดให้น้ำเพื่อ บ่ให้เครือมันไปอ่ามันเดินเกินไปบ่ให้เครือมันอ่า มันเลื้อยเกินไปครับมันมันลามเครือไปไกลเกินไปเพราะว่าอยากได้มากมันครับ แต่หลังจาก ผมงดให้น้ำ ไปประมาณมื้อมื้อหนึ่งถึงสองมื้อครับฝนตกมาครับตกตกมา อ่าใส่สองเทื่อครับ อ่าตกสองมื้อสองเทื่อแต่บ่แห้งปานใดครับ แต่บ่แห้งปานใดแต่อ่าจังหวัดอื่นใกล้เคียง ฝนตกแห้งครับน้ำเต็มคัน อ่าน้ำเต็มคันนาบ่แม่นเต็มคันนาเต็มทั่วกลางนาเลยครับ แต่สำหรับของผมครับถึงแม้สิตกแห้งแบบนั้นผมก็บ่ย้านครับเพราะว่าในการเฮ็ดเกษตรนะครับ อ่าเราต้องวางแผนไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดมีฝนเราสิเฮ็ดจั่งใดครับสำหรับของผมครับ อ่าที่เป็นคูนี้ครับ ส่วนหนึ่งก็คือ ผมให้หญ้าขึ้นครับเพื่อให้หลังคูมันแห้งหลังคันมันแห้งครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ อ่าคูแล้วก็เป็นร่องน้ำลักษณะนี้คือระบายน้ำออกไปครับแล้วเวลาฝนตกผมระบายน้ำออกได้สบายเลยครับ คือผมวางแผนไว้แล้วครับ อ่ามื้อก่อนที่ผมได้ลงคลิปให้ที่เราได้เบิ่งก็ มื้อนั้น อ่ามื้อนั้นเราก็สิเห็นว่า ประมาณ หกเจ็ด มื้อก่อนเนาะครับเนาะ อ่ามันมากยังบ่ค่อยมีครับมื้อนี้ครับ ก็เริ่มติดมากหลายครับติดมากหลาย คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ อ่าว่า ร่องนี้สิดกปานใดครับเพราะว่าคลิปหน้าผมสิ ไปอ่าเข้าไปนับร่องอ่าไปนับหน่วยในร่องให้ที่เราได้เบิ่งเลยว่าอ่าร่องหนึ่งมาติดจักหน่วยเลยครับ ร่องนี้ประมาณห้าสิบเมตรครับห้าสิบเมตรนี้ ถ้าได้ถึงสามร้อยหน่วยก็ถือว่าดกขนาดครับ แต่ร้อยขึ้นละ ใช้ได้ครับร้อยขึ้นก็ใช้ได้เลยครับร้อยสองร้อยก็ใช้ได้เลยครับ แต่ร้อยหน่วยหน่วยละสามกิโลกับสามร้อยกิโลครับหนึ่งร่องครับ แต่ได้ร้อยห้าสิบหน่วยหรือว่าสองร้อยหน่วยนี่ครับ ครับ หลังจากงดให้น้ำครับเนาะครับเนาะ อาจจะเบิ่งมาก อ่ามากนี่ครับ ประมาณเกือบ อ่าเกือบกิโลเลยครับมันใหญ่ไวครับ มันใหญ่ไวครับ เริ่มติดหลายครับ เริ่มติดลูกติดดอกหลาย เน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเนาะถ้ามีประสบการณ์แล้วเราเฮ็ดเกษตรแล้วเราเคยเฮ็ด มาหลายสิบปีแล้วเราบ่ถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้จักก็ ก็สิเป็นการ อ่าเสียประโยชน์ครับเปล่าประโยชน์ในการเราประกอบอาชีพมาตั้งหลายปีแล้วครับ ต้องอ่าถ่ายทอดหรือว่า อ่าแลกเปลี่ยนความรู้กับท่านอื่นที่มีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับเนาะเพื่อเป็นแนวทางเพื่อเป็นช่องทางในการเฮ็ดเกษตรของแต่อ่าของแต่ท่านแต่ละคนที่นำไปประยุกต์ ความคิดของแต่ละท่านแต่ละคนไปใช้ให้เกิดประโยชน์ครับ ครับ ติดลูกหลายครับ ติดลูกหลายเลยครับ ครับบริเวณนี้ดินมันแห้งที่สุดครับดินมันแห้ง ดินแห้งแต่ กลับไปมีเครือคือเก่าครับมีมากคือเก่าครับ ผมมาถ่ายมุมนี้ให้เบิ่งครับซึ่งมุมนี้ผมบ่เคยถ่ายเบิ่งจักเทื่อครับ เน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทางด้านการเกษตรเนาะครับเนาะ ครับคอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อว่า แปลงผักของผมนี่สิได้จักกิโลครับ ครับหลังจากผมงด ให้น้ำเมื่อนั้นแล้วก็ฝนตกครับ ครับลูกติดหลายครับ ลูกติดหลายเลยครับ อาจจะได้เป็นร้อยแล้วก็ได้ร้อยกว่าแล้วก็ได้ครับลองนี้ครับ แต่ยังน้อยอยู่ อีกเจ็ดมื้อข้างหน้าผมสิเข้าไปเบิ่งมันใหญ่มันหาง่ายครับนี่มันน้อยมันหายากครับ ผมสิเคลียร์ให้เบิ่งเลยครับในร่องแรกนี่แหละครับเพราะว่าถ้าเข้าไปร่องง่ายก็ไม่อยากเหยียบเครือมันครับ เคลียร์ที่เราได้เบิ่งครับ ครับอันนี้ก็ติดครับ ใหญ่กว่าไข่เป็ดเลยครับแป๊บเดียวครับ ครับอยู่นี่ อยู่นี่สี่ลูกครับห้า ห้าลูกครับ หลายครับอยู่นี่ประมาณสิบลูกเลยครับ มองนี่ดกขนาดมองนี้ครับ ใช้ได้อยู่ครับ ผมให้เบิ่งมุมนี้ครับ แล้ววันนี้ ในคลิปนี้ผมจะให้เบิ่งครับตั้งแต่ร่องแรกจนถึงร่องสุดท้ายให้สุดท้ายที่มันบ่งามที่สุดครับที่มันตายหลายๆ ผมจะให้เบิ่งครับ ผมจะให้ได้เบิ่ง ครับอันนี้สองหน่วยติดกันเลยครับแต่แบบที่หนักก็ติดเลยครับติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับแบบนี้ครับ มันค่อนข้างที่โดกครับเป็นมักฟักครับ และทีนี้ ข้อดีของมักฟักคือ มันสามารถ เก็บไว้ได้หึงครับข้อดีของการปลูกฝักนะครับเนาะ ก็คอยติดตามเบิ่งคอยแลกเปลี่ยนประสบการณ์ กันครับถ้ามีถ้าผู้ใดเคยเฮ็ดแล้วครับเฮ็ดอ่า เฮ็ดดีอ่าเฮ็ดดีและมีประสบการณ์อีกแบบหนึ่งก็แนะนำผมได้เด้อครับเด้อ ผมอ่าเป็นคนที่ต้องการแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันอยู่แล้วครับ ส่วนหนึ่ง ที่ผมเฮ็ดคูแบบนี้ให้เครือมันแห้งให้เครือมันแห้งแล้วอย่างอ่าแล้ว ป้องกันอย่างได้แน่ครับป้องกันการ เกิดหญ้าครับ ถ้าคูมันแห้งแล้วเวลาฝนตกมาฝนตกเมื่อกี้นี่ครับในหญ้ากำลังเริ่มขึ้นครับ อ่าพวกในหญ้าหญ้ากำลังเริ่มขึ้นครับ แต่ขึ้นอย่างไรก็ตามครับ เทศสูตรของผมแล้วครับ เครือมันสิไปเบียดไปมุงไปบังไว้บังแสงแดดไว้มันก็ขึ้นได้บ่เต็มที่ครับหญ้าก็สิบ่ค่อยมีครับ เทคนิคในการเฮ็ดเกษตรเนาะ ถ้าเราคุมพยางได้บ่ครับได้คุมพยางครับ คุมพยางได้แต่มันเป็นการสิ้นเปลืองในการใช้ใบยางแล้วก็ มันอ่า มันยากครับในตอนรื้อในตอนที่เลิกอ่าเลิกพยางออกเพราะมันเป็นที่นา ที่นาแล้วเราต้องเฮ็ดนาต่อ แต่นี่มีแค่สายน้ำหยดครับสายน้ำอ่าสายเทปน้ำหยดผมก็ดึงออกแค่นั้นแล้วก็จบครับแล้วผมก็ไถ หว่านเข้าผมไถกบไปเลยครับ เป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์นะครับเนาะนี่เป็นที่นาแต่เวลาปีนี้ผมเฮ็ดนาคือบ่ใส่ปุ๋ยเลยครับนาแปลงนี้ครับ ฝุ่นปุ๋ยบ่ต้องใส่เลยครับ มีขี้ไก่รองพื้น มีขี้ไก่รองพื้น อ่า ปลูกตอนปลูกฝักแล้วแล้วก็มีปุ๋ย แล้วนาเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยทีนี้นะครับและก็เครือหมักฝักนี่ครับเวลาผมไถ ก็เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับเป็นปุ๋ยชั้นดีเลยครับ ครับเบิ่งมากครับ ครับเบิ่งมาก ติดหลายครับเดี๋ยวผมคลิปอ่าคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมสินับให้เบิ่งว่าอันร่องแรกนี่มันติดหลายปานใดผมจะนับได้แต่ร่องแรกครับเพราะว่าร่องอื่นบ่กล้าเข้าไปครับอย่ามันเหยียบเครือมันครับ ครับแต่บริเวณใกล้เคียงครับนะครับ อ่าหน่วยหลายครับ หน่วยหลาย เบิ่งยอดครับพี่น้อง ฝนตกใส่เทื่อหนึ่ง เบิ่งยอดครับ กำลังสิลามเข้าป่าครับเต็มเลยครับสิเข้าป่าแล้วครับ เข้าไปป่าข้างคันนาครับสิขึ้นป่า คือถึงแน่ๆครับต้นปาล์มนี่อยู่แต่ต้นปาล์มมันจังนอนนี่ครับ มันไปไกลถ้าอ่าเครือใดตัวนี้ไปเลยครับเครือนี้ แต่ก็ตามไปอีกครับสามที่เครือครับกำลังตามไปครับ แต่มันเข้าป่ามันสิดกครับ เข้าไปในป่าเนี่ยมันสิค่อนข้างสิดกครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อเดี๋ยว อ่าหน่วยนี้ครับ ใหญ่เลยครับหน่วยนี้เกือบครึ่งโลเลยครับหน่วยนี้ครับ แป๊บเดียวนึงครับผ่านไปแค่ อ่าบ่กี่มื้อครับ เดี๋ยวผมจะให้อ่าไปเบิ่ง อ่านับร่องแรกเลยครับร่องแรกถึงร่องสุดท้ายถึงให้สุดท้ายผมจะให้เบิ่งนะครับเด้อคอยติดตาม ครับเบิ่งร่องแรกพี่น้องเบิ่งร่องแรกนะครับเด้อร่องที่หนึ่งครับ เป็นไงครับร่องร่องที่หนึ่ง คือคุมกันไปแล้วร่องที่สองนะครับนี่ร่องที่สอง อ่าร่องที่สาม ครับร่องที่สามบ่เห็นครับบ่เห็นดินนะครับมีแต่ดอกครับดอกตัวผู้แต่บ้านผมฮ้องว่าดอกพางนะครับนี่เป็นดอกพางได้เป็นห้อง ครับดอกพางเป็นภาษาถิ่นภาษาอีสานครับ ภาษาถิ่นของผมครับบางคำที่ผมเว้าบ่เข้าใจก็แปลแปลเอานำเด้อครับเด้อ บางเทื่อก็เป็นคนเว้าเร็วอยู่ครับฟังบ่ค่อยเข้าใจนะครับเนาะ ครับ ลองที่สี่ลองที่ห้าครับ เบิ่งยอดเบิ่งเครือพี่น้องเบิ่งดอกตัวผู้ครับมาเบิ่งดอกตัวผู้ แล้วก็เห็นมากเขาก็เห็นมากจับเป็นระยะเลยครับ ครับ ใกล้เคียงกันครับ มันนี้เอาไม้มาเคลียร์นะครับมันนี้ ครับเราก็เห็นว่าสองหน่วยสามหน่วยครับ อ่าหลายหน่วยอยู่ครับ ข้างในครับมีหลายอยู่ครับหลาย ข้างในเดี๋ยวผมยังไม่อยากนะอันนั้นข้างในก็มีครับ สี่หน่วยห้าสิบหน่วยกันครับบริเวณนี้ครับ ขอติดตามเบิ่งนะครับเด้อที่ผมเฮ็ดคลิปนี้ขึ้นมาครับบ่แม่นว่าที่ส่งเสริมให้พ่อแม่พี่น้องปลูกหมากฝักหรือว่าให้คนอื่นปลูกหมากฝัก บ่แม่นครับ คือเน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการเฮ็ดเกษตรนี่ครับหรือว่าบ่ว่าจะเป็นพืช ที่อ่าลามเครือที่ว่ามันเลื้อยเป็นเถามันเลื้อยไปนี่ครับ ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ ว่าถ้าเราปลูกพืชคล้ายๆอ่า คล้ายคล้ายคลึงกันแล้วเราสิเฮ็ดแบบใดครับที่สิบ่ให้หญ้าขึ้น เราสิเฮ็ดแบบใดที่สิให้อ่าลูกมันติดหลายหรือว่า อ่า อ่าหาวิธีเฮ็ดหลายๆอย่างหรือว่าบ่ให้น้ำท่วมมันเนาะครับเนาะ หาหาช่องทางครับ ครับเห็นมันลูกมันติดเป็นระยะเลยครับ ลองที่หกที่เจ็ดครับ ถ้าผู้ใดอยากปลูกมีตลาดใกล้เคียงอยากปลูกก็ปลูกได้นะครับเด้อ ปลูกได้หรือว่า พื้นที่ใกล้เคียงผมที่ผมสามารถ ไปเอาให้ได้มีตลาดผมก็ไปเอาให้ครับเพราะว่าผมเน้น การสร้างงานอยู่แล้วครับการสร้างงาน ส่วนหนึ่งครับผม สิเน้นการอนุรักษ์หน้าดินในสวนสวนยางครับ การทำเกษตรไม้ยืนต้นครับ ผมที่ เน้นบ่ให้ ใช้สารเคมีในการกำจัดหญ้าครับเน้นให้ตัดเอาแล้วก็บ่มีการไถพรวน อย่างสวนยางผมในคลิปที่แล้วสวนยางผมอันส่วนหนึ่งคือ ผมจะอนุรักษ์หน้าดินครับเพราะว่าสวนยาง ในพื้นที่ใกล้เคียงนี่ครับ ในเขตอำเภอผมเรียกว่าอำเภอรอบนอกหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนี่ครับ เพิ่นเฮ็ด สวนยางพารานี่ครับ โคนป่าเฮ็ดสวนยางพารา แต่ทีนี้เพิ่นไถพรวนหน้าดินครับมีการไถพรวนหน้าดิน มีการใช้สารเคมีในการกำจัดหญ้าครับเฮ็ดมันแปลนเลยครับ ทำให้ธาตุอาหารเฮาไหลไปกับน้ำจนเบิดพวกฮิวมัสพวก สารอาหารต่างๆครับพวกที่ เศษวัชพืชต่างๆที่สะสมมาเป็นพันปีเลยครับไหลไปน้ำน้ำเบิดครับ สุดท้ายมันเหลือแต่ ถ้าดินเป็นลูกรังครับเหลือแต่ลูกรังไว้ในสวนยางเฮ็ดให้ยางบ่ใหญ่แคะแก่นครับ แต่สำหรับสวนผมแล้วครับ คือผมสิ บ่มีการไถพรวน หรือว่าเอาที่นาทำเป็นสวนยางผมก็เคยเอาเฮ็ดครับ ผมว่านหญ้าใส่นะ ว่านหญ้าเพื่อให้เป็นปุ๋ยครับว่านหญ้าใส่เพื่อ ให้โครงสร้างดินกลับมาเป็นที่ป่าคือคือเก่าครับเฮ็ดให้ยางเฮาใหญ่ดีครับ แต่สำหรับมื้อนี้มาเบิ่งบักฟักก่อนครับ เลยไปใส่สวนยางเรื่องสวนยางจักหน่อยครับ เพราะว่าผมเคยไปแนะนำคนเป็นพันคนแล้วบ่มีไผเฮ็ดตามผมครับเป็นพันสองพันคนแต่ก่อนครับ แต่สุดท้ายมาก็อ่ายางผมก็รู้สึกว่าสิใหญ่ดีกว่าทุกสวนและน้ำยางไหลดีตลอดครับ ครับเบิ่งหมากฝักนะครับเนาะ ครับหมากฝัก สูตรนี้ก็คือกันครับสูตรเหตุการณ์เกษตรแบบนี้ก็คนก็บ่ค่อยเข้าใจครับ เวลาใส่น้ำก็ใส่หลายครับ อ่าทำการเกษตร จะใส่น้ำหลายนะครับเด้อเห็ดหมากฝักมันอย่างที่ใส่น้ำหลายใส่น้อยๆนะครับเพื่อ อ่าบ่ให้หญ้าขึ้นเนาะครับเนาะ อ่าบางท่านบางคนว่าย้านแต่หญ้าขึ้นอ่าย้านแต่มันบ่งามบ่ผิดครับบ่ผิดขอโทษขออภัย ย้านแต่มันบ่งาม ไปใส่น้ำหลาย นะมันชุ่มใส่น้ำอ่าหญ้าก็ขึ้นถึงนั่นครับ ครับแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันครับ อันนี้ร้องประมาณร่องที่สิบครับเบิ้งพี่น้องครับเข้าไปก็บ่ได้เลยครับ ร่องที่สิบเข้าก็บ่ได้ครับ มีเครือมีมากนะครับเด้อหมักฝากครับมีเครือมีมากครับ อ่า ถ้าเป็นเครืองามๆแบบนี้ครับถ้าเป็นพืชชนิดอื่นมันบ่มีมากนะครับอันนี้เบิ้งครับ ครับ กำลังหย่อนลงครับหลาย ย่านอย่างเดียวย่านตะหนูกัดครับอย่างย่านตะหนูกัดเครือมันนี่ ย่านบ่เหลือแหละอยู่นี่ เอากัดไปไหนก็ดีคือกันมันหนาโพด มันใกล้ต้นไม้แน่ครับวังนี้ แต่มากก็มีหลายครับ ผมเป็นเป็นสิบกว่าหน่วยแล้วมื้อนั้นนะแต่บ่อยากเข้าไปครับ ลองที่สิบห้าครับ ลองที่สิบห้าบรรยากาศตอนเช้าๆครับ เสียงนกเสียงกาฮ้องสนั่นอยู่ครับ อ่าคอยติดตาม อ่าคลิปของผมนะครับเด้อเน้นแลกเป็นประสบการณ์ครับ อ่าบางคลิปผมเสียให้ไปเบิ่งแปลงที่ผมไปรับซื้อกับเพิ่นครับ อ่าคืออยากให้เบิ่ง อ่าย้อนอย่างคืออยากให้เบิ่งเพราะว่าอยาก ให้ที่เฮาได้รู้จักว่าการปลูกหมากฝักครับมันบ่แม่นว่าเอาแล้ว ขายแล้ว แล้วไปครับคือมันสามารถขายได้อีกครับถ้ามันบ่มีหญ้าขึ้นอย่างของผมนี่ครับแต่ผมบ่พาเฮ็ดนาฝน นานตกมาใส่ผมก็สิเอาอีกรอบสองครับรอบสองสบายแล้วของผมว่า เครือมันหลายเถามันหลายครับ อ่าหญ้าโอกาสหญ้าสิขึ้นมา อ่านั่นหมากฝักมันบ่มีเลยครับ ครับบางเครืองามๆที่เขามาเบิ่งครับ บางเครืองามๆครับมีสองหน่วยนะครับ อ่า สามอีกต่างหากครับสามนี่ติดร้อยเปอร์เซ็นต์ครับควันใหญ่ๆนี่ครับ ครับมีสี่หน่วยห้าหน่วยครับข้างในนี่ครับ ครับข้างในโอ้ยมันหกครับ ครับลองที่ สิบเจ็ดสิบแปดครับลองนี้ครับ วันนี้อ่า คลิปสียาวจังหน่อยนะครับเด้อผมจะให้เบิ่งถึงรองสุดท้ายให้สุดท้ายที่มันบ่งามที่สุดครับที่มันตายหลายๆครับดินมันแห้งให้นะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆครับตอนเช้าๆเน้นแลกเปลี่ยนประสบการณ์ครับทางด้านการเกษตรนะครับเนาะ อ่ามีประสบการณ์กันมาแลกเปลี่ยนกันมาแชร์ประสบการณ์ทางด้านการเกษตรครับ เฮ็ดเกษตรมาแล้วอ่าหลายสิบปีครับ อ่าถ้ามีความรู้แล้วก็เอามาถ่ายทอดให้คนอื่นได้รู้จักนำครับเป็นแนวทางเป็นวิธีคิดของแต่ละท่านแต่ละคนครับ อ่าแต่ผมก็เชื่ออยู่ว่า การเฮ็ดเกษตรแต่ละท่านแต่ละคนเนี่ยเก่งครับเก่งทุกท่านทุกคนแต่ อ่าวิธีคิดวิธีเฮ็ดกับคนละอย่างครับนำมาประยุกต์นำมาปรับปรุงในการเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะมาแลกเปลี่ยนกันครับ ครับนั่นนี่สองหน่วยครับสองหน่วยสามหน่วยครับ ครับคลิปมันสิยาวเกินไปครับผมสิเริ่มอ่าย่างไปครับ เป็นไฮ่แรกครับเด้อนี่ เขาก็เห็นว่าบ่เห็นนะครับบ่เห็นดินคือกันครับที่ใดก็บ่เห็นดินครับ อ่า เบิ่งยอดครับ ยอดกำลังสิเข้าป่าคือกันครับด้านทิศเหนือตอนนี้ครับด้านทิศเหนือครับสิเข้าป่าคือกันครับ อันนี้มันเป็นอ่าร่องระบายน้ำ อ่าเป็นร่องเป็นห้องน้อยๆครับอันนี้เป็นกอไผ่ครับผมจะออกเบิดครับกอไผ่นี่ครับ ต่อไปผมจะเอาไม้อ่าเป็นไผ่กันครับเป็นแถวบ้านผมห้องไม้เปาะครับเขาเอิ้นว่าไม้เปาะไม้เปาะไม้เฮ็ด ไม้เฮ็ดบังข้าวหลามครับผมจะมาปลูกใส่เพราะว่าราคามันดีครับ อ่าปลูกไม้ไผ่นี่ก็บ่ค่อยได้ใช้ครับแต่เป็นไม้เปาะนี่ อ่าเฮ็ด เพิ่นมาซื้อไปเฮ็ดบังข้าวหลามครับ ผมสิเอาพันธุ์ของผมมีหลายครับไม้เปาะสิเอามาปลูกใส่ครับ ร่องที่ประมาณร่องที่สามสิบนะครับนี่ครับ เขาก็เห็นว่าอ่าบ่มีเลยครับบ่มีหม่อง วางเว้นแล้วบ่มีเลยครับเบิ่ง แมลงครับแมลงมา มาตอมครับมาตอมดอก ครับมาดอกมามาตอมดอกมาสมเกสรครับ แต่สำหรับหมากฟักนี่ผมคิดว่าถ้าบ่มีอันผสมให้ก็น่าสิติดเพราะว่าส่วนใดบางแปลงครับเฮ็ด ผมเฮ็ดหน้าฝนครับ อ่าแมลงบ่ค่อยมีเลยครับก็ติดเพราะว่าดอกตัวผู้มันมันหลายครับมีหลายครับติดติดกันไปเลยครับ ถ้าสูตรผมนี่ดอกตัวผู้มันสิหลาย มันสิติดกันเฮ็ดให้มัน ผสมเกสร ได้ง่ายๆเลยครับ เบิ่งครับเบิ่งความดกครับ หน้าสิดก อ่าหลายขนาดครับเบิ่ง อันนี้ติดสองลูกติดกันเลยไกลๆอันนี้ก็สองลูกอีกครับ อ่าติดสองลูกสี่หน่วยเลยครับอยู่นี่ก็ติดใหม่อีกครับ ก็ บริเวณนี้ก็ได้หลายลูกเลยครับ สี่หน่วยเลยครับห้าเลยครับนี่เห็นไหมครับห้าหน่วย หกหน่วยครับ คือว่าหนึ่งนี่ได้แล้วประมาณสิบหน่วยครับสิบลูกครับ วันนี้มันตายหลายๆครับเห็นไหมครับกำลังสิคุมกันเบิดครับ ตายไปสี่ต้นห้าต้นติดกันครับแต่ ก็ คุมกันไปเบิดแล้วครับ มีทุกที่ครับลูกอ่าหน่วยมันครับ อันนี้ก็มีครับนี่ เพิ่งติดครับ อ่าข้างในนี่ก็แม่นครับนี่ อ่าข้างในก็แม่นครับ มันใหญ่กว่านี้ผมที่นับให้เบิ่งนะครับเด้อว่า มันได้จากหน่วยแล้วคลิปหน้าผมที่เข้าไปนับให้เบิ่งนะร่องแรกนะครับมันยังบ่เข้า เหยียบบ่เข้าเหยียบมันคือมันปานใดเนาะครับเนาะว่า อ่ามัน มันสิได้คู่หนึ่งได้ร่องหนึ่งสิได้จากหน่วยครับ อันนี้ที่มันตายหลายๆครับร่องนี้ที่มันตายหลายๆร่อง สุดท้ายของไฮ่แรกตายหลายๆครับ ตายไปห้าต้นครับสี่ต้นห้าต้นครับ ร่องนั้นก็ตายไปสามสี่ต้นติดๆกันแถบนี้ร่องนั้นก็ตายสามร่องตายเบิดครับ แต่เราเห็นปัจจุบันเราเห็นว่า เครือกำลังเริ่มมาครับเริ่ม อ่าเริ่มสานกันครับ เบิ่งยอดครับ เบิ่งยอดครับเบิ่งหน่วย เนาะเบิ่งหน่วยครับ อ่าแล้วก็ตัวนั้นอีกครับอันนั้นก็ติดอีกอ่าจับแล้วครับ อ่าตัวนี้ก็แม่น ครับ คลิปนี้ยาวจังหน่อยนะครับเด้อคลิปนี้ก็คอยติดตามเบิ่งครับ อันนี้ลองให้แรกครับให้แรกครับลองสุดท้ายครับ มีคันนาคันหนึ่งครับอยู่นี่มีสามไร่ครับนาแปลงนี่สี่ไร่สองงานครับมีสามไร่ มีสามแปลงครับ คอยติดตามเบิ่งครับผมและเวลาผมเฮ็ดนาผมเฮ็ดแบบใดครับผม เฮ็ดนาหว่านแต่ผมเฮ็ดแบบเป็นคูเพื่อเพื่ออย่างครับเพื่อผมสิลอกให้หญ้าเข้าไปในกลางร่องครับเพื่อให้หญ้ามันตายครับ ผมเคยเฮ็ดเมื่อปีกายเคยเฮ็ดครั้งหนึ่งเลยครับทดสอบเบิ่งบ่หลายครับแต่ปีนี้ผมสิแปลงนี้ผมสิทดทดลองเบิ่งเลยครับเพื่อบ่ให้ มีหญ้าขึ้นในสวนในนาข้าว ครับเพราะว่าผมเฮ็ดนาหว่านครับผมสิบ่ดำเพราะว่าถ้าดำ อ่ามันใช้ต้นทุนในการดำหลายดำใช้เงินหลายครับ ไร่ที่สองครับ ร่องที่สองครับร่องที่สอง เบิ่งครับ หนาเลยครับ ร่องที่สี่ครับเบิ่งครับ ปิดไปเลยครับ ร่องที่สี่ไร่ที่สอง อ่าครับเบิ่งหน่วยครับเบิ่งหน่วยครับมีมีตลอดครับ เบิ่งหน่วยเบิ่งมากนะครับเด้อครับ อ่าติดอันนี้ก็ได้ครับ อ่าบริเวณใกล้เคียงกันได้หลายๆครับติดหลาย คลิปหน้าเบิ่งนะครับเด้อมันสิใหญ่ส่ำใดผมสินับให้เบิ่งแล้วก็มันสิใหญ่ส่ำใด คอยติดตาม ครับ เบิ่งความงามครับพี่น้อง บรรยากาศตอนเช้าๆครับเบิ่ง คอยเบิ่งดอกดอกตัวผู้มันครับดอกพางครับ หาเห็นว่ามีแมลงครับแมลงตอม ครับกีสูดกับบ้านเพิ่นว่าฮ้อนท้องกีสูดมีผึ้งมี แมงไม้มีแตนมีอย่างหลายๆอย่างครับมาตอมมา ผสมเกสรน้ำมันยามมื้อเช้าครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ แถวอีสาน หาเบิ่งยอดนะครับเด้อยอดครับ กำลังพร้อมที่จะเดินเข้าป่าครับมันพร้อมที่จะลามไปเข้าป่าครับแม่นเบิดครับ เข้าป่าแล้วถึงป่าจนเบิดเลยครับนี่ ถ้ามันใกล้ป่ามันจะไปเรื่อยๆครับไปออกไปเรื่อยๆแต่เป็นมากไปเรื่อยๆครับ มีเครือมีหมากนะครับเด้อหมักฝักครับมีเครือมีหมาก ให้ที่สองครับ คลิปยาวเกินไปแล้วผมสิเนี่ยเผาย่างนะครับเด้อเบิ่ง ผมสิบล็อกครับบล็อกหน้าจอไว้ครับผมจะให้เบิ่ง ตลอดไปเลยครับกะที่สั้นแน่ซ้ายแน่ครับ อ่า เอ็ดโปรเบนเทคโนโลยีครับโบเก่งครับแต่อยากถ่ายทอดครับถ่ายเน้นอยากถ่ายทอดเนี่ย ความรู้ที่เราได้เฮ็ดมาแล้วให้ ท่านอื่นได้รู้จักนำว่าแนวคิดของเราเฮ็ดแบบนี้ครับ แต่ท่านอื่นเฮ็ดแบบใดกับมันแลกเปลี่ยนประสบการณ์ประสบการณ์กันครับ เพื่อเป็นแนวทางในการประกอบอาชีพครับ ถ้าเราบ่ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กันโอกาสที่เราสิ อยู่ได้ในอาชีพการเกษตรก็ลำบากครับ เพราะว่าบางคนบ่เฮ็ดเกษตรจักเทื่อครับ ลองผิดลองถูกมาแล้ว บ่ได้เคยเบิ่ง คลิปของคนอื่นเลยกะ กะการเฮ็ดเกษตรกะ กว่าสิประสบผลสำเร็จก็อาจสิทุนบ่เบิดก่อนก็ได้ครับ แต่สำหรับผมแล้วครับ อ่าคือผมสิ เฮ็ดเกษตรมาหลายปีครับเฮ็ดเคยเฮ็ดมาแล้วแบบนี้ครับ เป็นสูตรของผมแบบนี้ ผมเลยมันนำมาถ่ายทอดนำมาลงคลิปเป็นวิดีโอเป็น ช่องขึ้นมาครับเพื่อ อยากให้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หลายๆอย่างที่เคยเฮ็ดมาแล้วครับ อันนี้ให้ที่สองครับ ให้ที่สองครับรองสุดท้ายครับ ครับเบิ่งครับ เขียวเบิดครับผมขึ้นคันหน้าใหญ่เลยครับให้สุดท้ายครับให้น้อยๆที่มันตายตอนนั้นครับ ให้นี่ครับ ที่มันตายหลายๆครับบ่ค่อยได้ซ่อมมันครับบ่มีเวลามันแห้งอีกให้นี่ครับ ดินแห้งบ่ค่อยมีเวลามา อ่าหดน้ำมันก็เฮ็ดให้มันบ่ ตายหลายครับมาเบิ่งครับ อ่า อันนี้ ให้ที่หนึ่งให้ที่สองครับผมให้เบิ่งครับ บรรยากาศครับ อ่าข้างบนทั้งทั้งทิศใต้นะครับเป็นเป็นภูภูเขาภูพานครับทางพุ่นครับ แต่ยังไกลอยู่ครับ รอบข้างๆก็มีสวนยางครับแต่เพิ่นฉีดยาฆ่าหญ้าหลายครับ เพิ่นใช้ยาฆ่าหญ้าแต่ก่อนหรือว่าเพิ่นไถเฮ็ดในหน้าดินเพิ่น ยางก็บ่ใหญ่หรอกครับ อ่ามาเบิ่งร่อง อ่าที่หนึ่งให้สุดท้าย ให้น้อยครับให้นี้มีอยู่สิบเอ็ดร่องครับ สิบเอ็ดร่องครับ เราก็สิเห็นว่า ครับ อันนี้อีกเจ็ดมื้อนี่ครับ อ่าบ่น้อยแต่คือคือมันครับมันบ่ธรรมดาแต่หมักฝัก มีเงาเดียวมีต้นเดียวกับมันก็ลามไปทั่วไปเบิดครับแตก แขนงใส่กันไปเรื่อยๆครับ อันนี้ตายไปสี่ห้าต้นหกต้นครับตายไปอยู่นี่ครับ ครับ แต่ ครับ ร่องนี้ก็ กำลังเริ่ม ปิดกันครับขนาดว่ามันตายหลายๆครับ อ่าเบิ่งหน่วยครับพี่น้อง เครือน้อยก็มีหน่วยกันครับ ครับอันนั้นก็แม่นครับ ครับอยู่บางนั้นก็นั่นภาคมันก็แม่นนี่ครับ มีสี่ห้าหน่วยเลยครับขนาดว่าเครือน้อยๆนี่ครับ คลิปนี้ยาวจังหน่อยนะครับเด้อ ยาวจังหน่อยผมจะให้เฮาได้เบิ่งได้เห็นว่าอ่า มันสิเป็นจั่งใดอ่า หลังจากเอางดการให้น้ำมันแล้ว แต่ตอนนี้ผมเริ่มให้น้ำใหม่แล้วครับแต่ผมใส่บ่หลายนะครับน้ำใส่พยุงไว้กับเพื่อบ่ให้มัน งามเกินไปเพื่อมันติดลูกไปเรื่อยๆครับ ครับอันนี้ติด ครับอันนี้ก็ แม่นกันครับ อ่าลองที่สิบเอ็ดนะครับเนาะเบิ่งลองที่สิบเอ็ด อีกหกเจ็ดมือมาเบิ่งครับมันที่ซ้ำได้ครับ คอยติดตามนะครับเด้อคลิปถัดไปผมสินับ อ่าหน่วยมักฟักให้เบิ่งลองแรกให้แรกครับ ลองแรกให้แรกผมสิอ่าเข้าไปนับเลยครับค่อยๆย่างเข้าไปนับเลยว่ามัน คู่หนึ่งได้จากหน่วยแล้วครับ ตีเฉลี่ย คู่ละประมาณจักกิโลครับ อ่า ถ้า มักฟักต้นมักฟักขึ้นเสมอกันครับผมเฉลี่ยส่วนมากที่บ่ค่อยพลาดว่า อ่าสิได้ประมาณจักกิโลอ่าในแปลงนี้ครับในแปลงนี้ให้นี้สี่ไร่สองงานครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาแค่นี้ก่อนนะครับเนาะ อ่าคลิปหน้าคอยเจอกันใหม่ครับ ครับสวัสดีครับ